เอาไหมผมเลี้ยงข้าว
ไม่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 
กระพงกะเพราก็ได้สักจาน
ไม่ไม่ไม่
เอาห่อกลับบ้านไหม
ไม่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 
โอเคโอเค อ๋อต้องทำอย่างนี้ นี่นี่อันนี้เป็นรถลุงรถลุงครับ ก็คือขายจะขับขายแต่วันนี้วันหยุดจะหยุดทุกวันไหนลุงทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์หยุด
อยู่ทุกอาทิตย์อ๋อนี่วันนี้ลุงอยากมาเจอผมอยากมาเจอผมอยากเอาความรู้มา ถ่ายทอดให้ให้ทุกคนดูว่าลุงหายจากอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะว่าโยคะนี่นี่ สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านแซ่บเลยนะครับ นี่นี่ ลุงขี่รถซาเล้งมาหาผมที่ร้านรถซาเล้งแดงถ้าเกิดใครเคยดูคลิปอ่าลุงจะขายน้ำ น้ำอะไรนะ
ไข่มุก
ชาไข่มุกเออเออจะเป็นรถซาเล้งขายชาไข่มุกสิบบาทมีชาไข่มุกมีกาแฟโกโก้ชาไทยนมเย็นนี่ครั้งที่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นขอสวัสดีลุงก่อนสวัสดีครับลุง
ครับ
ชื่อชื่อลุงอะไรครับ
ผมศักดิ์สุวรรณรัตน์
ลุงสมศักดิ์อายุเท่าไหร่ครับ
อายุหกสิบสี่
หกสิบสี่ เดี๋ยววันนี้ลุงเอาของดีมาฝากเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามก็คือ ลุงบอกอยากเจอผมมากแต่ไม่รู้ลุงไปได้เบอร์ผมมาจากไหน <laughs> โทรโทรมาหาผมเมื่อวานบอกอยากเข้ามาหาผมอ่ะโอเคไม่เป็นไรก็เลยนัดลุงมาวันนี้อ่าสิบเอ็ดโมง ก็ลุงวันนี้วันหยุดใช่ไหมลุง
วันหยุด
วันหยุดวันหยุด อ่าตั้งแต่ผมไปถ่ายวันนั้นเนาะ คนคนดูเยอะประมาณน่าจะห้าหมื่นทั้งทั้งในแอปสีฟ้าและแอปอ่าสีดำคนดูประมาณห้า ห้าหมื่นถึงประมาณเกือบแสนนะเออทั้งสองแอปรวมกัน อ่า ก็คือหลังจากวันนั้นคือขายดีไหมลุงขายดีมาก
ขายดีมาก
ขายดีมากก็คือ
หมดทุกวัน
หมดทุกวันเออก็ใครใครฝากไอ้ใครเจอลุงฝากฝากอ่าแวะอุดหนุนลุงด้วย อ่าลุงสมศักดิ์ลุงจะขายอยู่แถวไหนนะ
อยู่แถวโลตัส
แถวโลตัสโลตัสใหญ่ใช่ไหมขับวนเห็นถ้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูรถด้วย
ครับ
ครับเดี๋ยวนี่วันนี้ลุงเอารถมาแต่ว่าวันนี้วันหยุดไม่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 ได้ขายน้ำก็คือลุงที่ลุงมาหาผมลุงอยากอยากจะโชว์อะไรนะ
อยากอยากจะเจอ โยคะ
โยคะคืออย่างนี้ครับเรื่องของเรื่องอ่ะลุงเป็นอัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์
เป็นอัมพฤกษ์อัมพฤกษ์อัมพาตต่างกันไหม
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันเออก็คือลุงเป็นอัมพฤกษ์อ่านอนติดเตียง
ใช่
อ่าพูดไม่ได้
ใช่
เป็นเป็นอยู่งี้นานไหมลุง
ประมาณ สี่ห้าปี
สี่ห้าปีก็คือนอนติดเตียงแล้วทีเนี้ย ลุงลุงอ่ามีวิธียังไงลุง
นั่งโยคะครับ
นั่งโยคะ นั่งโยคะนั่งนานไหมลุงกว่าจะหาย
นานครับ
นาน
เดี๋ยวนี้ยังนั่งอยู่
ตอนนี้ก็นั่งยังคือเหมือนใช้กายภาพบำบัดใช่ไหมเรียกกายภาพบำบัดนั่งโยคะต้องกินยาไหม
ไม่กินยา
ไม่กินยาด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ลุงจะมาโชว์ว่าโยคะแบบไหนแล้วก็นั่งกี่นาทีนั่งแบบไหนเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะมาปูปูเสื่อตรงนี้เลยเดี๋ยวทำให้ดูเออนี่นี่ก็คือหลังจากที่นั่งประมาณถึงปีไหมลุงนั่งถึงปีไหม นั่งโยคะ
กว่า
ปีกว่าทำให้อ่ากลับมาพูดได้ อันนี้คือพูดพูดได้แล้วก็สามารถขับรถทำมาหากินได้เนาะ
ครับ
เออเออเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยมามาเดี๋ยวเดี๋ยวปูเสือปูเสือเดี๋ยวให้ลุงปูเสือนี่นี่นี่ตอนนี้โชว์โชว์โชว์โยคะโชว์โยคะนี่นี่ลุงลุงบอกว่าใช้โยคะท่านี้ใช่ไหมลุงนี่เดี๋ยวขอลุงขอถอดรองเท้าก่อนนี่แต่เราระหว่างรอลุง
ท่านี้
อันนี้คือร้านแซ่บเลยลพบุรีนะครับเดี๋ยวพาไปดูร้านแซ่บเลยลพบุรีส้มตำลาบก้อยซอยจุนี่นี่รถคันนี้นะครับที่ลุงขับขายชาไข่มุกนี่ลุงเป็นทหารผ่านศึกนะครับ มีชาไข่มุกมีชากาแฟวันนี้ลุงขับรถมาหาผมที่นี่เลย
ดูได้เลยนะครับถามได้เลย เป็นอัมพฤกษ์
นี่นี่ชากาแฟนมเผือกใครเจอลุงแวะอุดหนุนด้วยนะครับลุงบอกว่าเมื่อก่อนลุงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ใช้วิธีนั่งโยคะนี่นี่นี่มาลุงเริ่มเลยก็คือมีท่าไหนบ้าง
หายได้ไม่ต้องกินยา ท่านี้ท่าเบื้องต้น
นี่คือท่าเบื้องต้นนั่งอย่างนี้นานไหมกี่นาที
ไม่จำกัดเวลา
ก็คือนั่งได้เลย
คือนั่งได้เลยเวลาไหนเท่าไหร่ก็ได้ขอให้ทำทุกวัน
อืม ทำทุกวันอืมอันนี้คือท่าที่หนึ่งคือนั่งกี่นาทีก็ได้ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็ได้แล้วแต่สะดวกอ่ะเอาโอเคต่อไปท่าต่อไปนี่นี่อันนี้นั่งนั่งแบบอ๋อต้องทำอย่างนี้นี่นี่อ๋อต้องทำอย่างนี้ก็คือเหมือนเหมือนกายภาพบำบัดกายภาพบำบัดนี่นั่งอย่างนี้นานไหมลุง
แล้วแต่จะนั่ง
แล้วแต่จะนั่งเออโอเคอันนี้ท่าที่สอง
แต่ให้นั่งทุกวัน
อืมแต่แต่ต้องทำทุกวันอืมโอเคลุงท่าที่สองเลยเอ้ยท่าท่าท่าต่อไปเลยท่าต่อไปเลยนี่นี่นี่อันนี้อันนี้คือท่าที่สามใช่ไหมลุง
ครับ
อันนี้ท่าที่สามก็คือก็คือในหนึ่งวันเนี่ยต้องทำประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมง
ไม่จำกัด
ไม่จำกัดเนาะสำหรับเขาเรียกการการทำกายภาพบำบัดก็คือทำไปด้วยแล้วก็ทานยาที่หมอสั่งด้วยอะไรเงี้ยเออโอเคท่าต่อไปเลยลุงนี่กายภาพบำบัดนะครับเป็นท่ากายภาพบำบัดคือโยคะเขาเรียกโยคะบำบัดนี่ก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้โอเคลุงท่าต่อไปเลยอืมนี่ก็ถ่ายถ่ายกันสดๆเลยนะครับถ่ายกันสดๆเลยนี่อันนี้ท่าที่สี่ท่าที่สี่โอเคแล้วก็นี่ทำแบบนี้ก็คือเหมือนเหมือนอ่ายืดเส้นยืดสายโอเคท่าต่อไปเลยลุง
แล้ว
นี่ทำแบบนี้ ต้องทำยกค้างใช่ไหมลุง
ทุกครั้ง
ยก ยกค้างไว้
ถ้าแข็งแรงนะทุกครั้ง
อืมถ้าแข็งแรงยกค้างไว้ถ้าเกิด ก็ก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
เรื่อย
เออ โอเคถ้าต่อไปเลยลุง นี่ก็คือเหมือน นี่ทำแบบนี้ ก็คือลุงลุงเป็นทหารผ่านศึกเนาะ ลุงเป็นทหารผ่านศึก อืม นี่ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอเคลุงท่าต่อไปเลย มีมีกี่ท่ามีประมาณกี่ท่าลุง
ห้าหกเจ็ดท่า
ห้าหกเจ็ดท่าอ๋อก็คือทำอย่างนี้สลับกันไปในหนึ่งวัน ยิ่งขยันทำยิ่งหายเร็ว ลุงใช้เวลาประมาณปีหนึ่งเนาะหายจากการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต แล้วก็สามารถขับรถขายของได้ นี่ อืม นี่อันนี้ท่าท่าที่ห้าไหมท่าที่ห้าท่าที่หก อ่าต่อไปเลยลุงท่าต่อไปเลย
หมดแล้วครับ
หมดแล้วประมาณนี้ครับมาเดี๋ยวลุงพาไปรีวิวรถหน่อยพาไปรีวิวรถหน่อย เดี๋ยวให้ลุงรีวิวรถ มานี่ พาไปรีวิวรถลุงบอกจะพาไปรีวิวรถ อ่า อันนี้ขับขายมาได้กี่ปีแล้วลุง
สี่ปี
สี่ปีนี่นี่ก็คือขับไปเรื่อยบางทีผมก็เห็นอยู่นายาวบางทีก็เห็นอยู่แถวเขาแก้ว หลักๆลุงจอดที่ไหน
โลตัส
โตต้า
โลตัสโลตัส
สวนสัตว์
ไอ้นั่นโลตัสน่ะไอ้ที่
อ๋อโลตัสโลตัส
เออ
โลตัสไอเขาแก้ว
เออ
อ๋อนี่นี่อันนี้เป็นรถลุงรถลุงครับ ก็คือขายจะขับขายแต่วันนี้มันหยุดจะหยุดทุกวันไหนลุงทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์หยุด
อยู่ทุกอาทิตย์อ๋อนี่วันนี้ลุงอยากมาเจอผมอยากมาเจอผมอยากเอาความรู้มาอ่า ถ่ายทอดให้ให้ทุกคนดูว่าลุงหายจากอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะว่าโยคะนี่นี่ฝาก
ไม่กินยา
ไม่กินยาด้วยลุงบอกไม่กินยาด้วย นี่ฝากแวะอุดหนุนลุงด้วยนะครับฝากแวะอุดหนุนลุงด้วยชื่อลุงสมคิดใช่ไหมครับ
สมศักดิ์ครับ
โอ้ลุงลุงสมศักดิ์นี่นี่ขับรถมาหาผมที่ร้านนี่อยู่ที่ร้านแซ่บเลยลพบุรีส้มตำลาบก้อยซอยจุ วันนี้ก็เที่ยงพอดีครับคนค่อนข้างเยอะครับมาเดี๋ยวพาไปดู <coughs> นี่ร้านแซ่บเลยลพบุรีส้มตำลาบก้อยซอยจุขายอาหารอีสาน พาพาพาไปดูพาไปดูโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงกินข้าวยังกินข้าวไหม
เรียบร้อย
ข้าวเที่ยงไหม
ไม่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 
เอาไหมผมเลี้ยงข้าว
ไม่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 
กระพงกะเพราก็ได้สักจาน
ไม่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 
เอาห่อกลับบ้านไหม
ไม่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 
<laughs> โอเคโอเค ฝากอุดหนุนลุงด้วยนะครับโอเคขอให้ลุงขายดีๆครับหายหายไวๆ
ถ้าหายแล้วถ้าดีแล้วถ้าอยากดี เล่นโยคะอย่างผมจะหาย
อ่า โอเค
แล้วมาถามที่ร้านได้ร้าน
อ่า
แซ่บ
<coughs> แซ่บเลย
แซ่บเลยได้
อืมโอเคโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับเดี๋ยวเอาความรู้ดีๆไปฝาก